จุดที่ให้วางธูปเทียนด้าน
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้มี วันนี้คนเยอะมาก โอ้ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมทารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติ คนเยอะมาก อืม คนเยอะคนเยอะวันนี้ นะโมตัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมทารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตารปุริสริคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชรีกรณิโยนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ไป เดินกับพระวันนี้ ยังไงนะ
เขาเขาหยุดถ่ายรูปกันไง
เออ
พระเป็นโง่
อืม วันนี้ก็ให้โยมเพื่อน วันนี้คน วันศุกร์เนี่ยคนเยอะมากเลยเนี่ย ดูคนดูคนดูหูยดูดิ คน สวมทน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมธารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา ติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
สาธุสาธุสาธุ สา
เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา
สา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโก
สานิกชนท่วมท้น
ภวะสัพพิ
สักการะบูชา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
มาถ่ายเอง มึงไงเขาถ่ายเอง
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโก
สาธุสาธุ
ภวะ อภิวาทนาสี
ถ่ายเขาลูกดีเดี๋ยวก็เดินน่ะพระก็เดินถ่ายดีถ่าย
ลิ สนิ จจังวุ ธา ปจายโน จัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง
สา
ภาลังโส อัตระโตสุขิโตวิรุณโภ พุทธศาสเนอโรโค
สาธุสาธุสาธ
สุขิโต โห
ุ
หิสหัสสะเพ
ขอบารมี
หิยาติปิสา
ของพระ
อัตลันธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน
สาธุสาธุ
โลกาสุขิตาโหหิสาสพเพหิยาติปิเตอัตลันธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลกาสุขิตาสหสามิยาติภิ
ไม่เห็นยอด
วตุ สัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัส
สา
ทธาโสติภวันตุเตววะตมังคลังลากันตุสัพพเทวตา
สาธุ ขอให้สมหวังสมปรารถนานะสาธุสาธุสาธุ
มานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตุ
เอสาธ
ภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพ
ขอบารมีของ ปกปักรักษาคุ้มครองที่ข้าพเจ้าได้มาสักการะบูชานี้ขอบารมีของ
สัพพสังฆานุ
พระโมคคัลลาพระสารีบุตรปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าได้สักการะบูชาแล้วขอให้มีชีวิตแต่ความสุขความเจริญความเจริญรุ่งเรืองสาธุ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 
ภาเว นัสทธาโส ติ ภ วันตุเต
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำร่ำรวย สาธุสาธุ